พลิกชะตาคุณหนูสกุลอวี้ บทที่ 29 แม้อวี้เจียวจะฝันเห็นความร้อนแรงของบุรุษ แต่เพราะความกลัวทำให้นางไม่เคยมองร่างห้วยหนานอ๋องให้ชัดเจน อีกทั้งยังไม่ประสากับเรื่องราวระหว่างชายหญิง จึงไม่มีความรู้เกี่ยวกับร่างกายของบุรุษเลยสักนิด ได้ยินเพ่ยเจียงตอบก็เชื่ออย่างไร้ข้อกังขา กลับคิดไปว่าเขาคงติดนิสัยป้องกันตัวเองมาจากในสนามล่าสัตว์ ถึงกับมีน้ำใจขยับตัวอีกครั้งเพื่อเลี่ยงไม่ให้บั้นท้ายตนทับถูกมีดสั้นเขา เรื่องการแต่งงานต้องรอให้พวกเรากลับไปห้วยโจวก่อน เรื่องสำคัญขนาดนี้ต้องให้ท่านพ่อเป็นคนตัดสินใจ ไม่ใช่อาศัยแค่คำพูดข้าคนเดียว ตอนนี้ให้พูดเรื่องการแต่งงานออกเรือนยังเร็วเกินไปสำหรับอี้เจียว อย่างไรก็ต้องรออีก2 เดือนให้กลับไปห้วยโจวก่อน อีกทั้งท่านพ่อท่านแม่คงไม่ปล่อยนางออกเรือนง่ายนัก ยังมีเรื่องขัดเกลาให้เพ่ยเจียงเข้าที่เข้าทางอีก ทั้งหมดรวมแล้วคงต้องใช้เวลาอย่างต่ำไม่น้อยกว่า6 เดือนแน่ เพ่ยเจียงขมวดคิ้วไม่เข้าใจเท่าไหร่ เขาเชื่อว่าทางอี้เซิ่งไม่ใช่ปัญหา แต่เวลา2 เดือนสำหรับเขาแล้วมันช่างยาวนาน ขณะต่างฝ่ายต่างใช้ความคิด เสียงเคาะประตูก็ดังขัดขึ้นมา ตามด้วยเสียงของพ่อบ้านฟู่ ท่านเขยเพ่ย คุณหนู นี่บ่าวเองขอรับ อี้เจียวสะดุ้งเฮือก พรวดพราดลุกขึ้นยืน ลนลานแกะมือเพ่ยเจียงออก พ่อบ้านฟู่มา เจ้ารีบปล่อยมือเร็วเพ่ยเจียงยอมปล่อยมืออย่างอาวรณ์ลุกขึ้นยืน สูดลมหายใจเข้าลึกหลายครั้ง เพื่อดับความร้อนรุ่มในตัว ลูบจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย จากนั้นจึงเดินไปเปิดประตู ถามเสียงเย็นชา มีเรื่องอะไร ถึงพ่อบ้านฟู่จะเห็นคุณหนูนั่งก้มหน้า มองมือมองไม้อยู่ในห้อง ก็ยังส่งยิ้มให้เพ่ยเจียง น้ำเสียงนอบน้อม ท่านเขยเพ่ย นายท่านกำชับบ่าวมาว่า พอถึงเมืองหลงเฉิง ไม่สามารถปล่อยให้คุณหนูกับท่านเขย อยู่กันตามลำพังเกิน1 จอกชาขอรับ อี้เจียวหันขวับ ที่แท้ท่านพ่อก็เตรียมป้องกันไว้แบบนี้นี่เอง เห็นรอยยิ้มของพ่อบ้านแล้ว อี้เจียวก็หน้าเห่อร้อน ข้ากลับเรือนก่อน รอจนเห็นคุณหนูวิ่งเข้าเรือนไปแล้ว พ่อบ้านฟู่ก็กล่าวต่อด้วยใบหน้ายิ้มแย้มไม่เปลี่ยน ท่านเขยเพ่ย พรุ่งนี้ต้องออกไปร้านข้าวแต่เช้า วันนี้รีบพักผ่อนเถอะขอรับ บ่าวขอตัว พูดไปก็ค้อมตัวหันหลังเดินจากไปเพ่ยเจียงยืนตากลมเย็นดับอารมณ์ร้อนรุ่มนานครู่ใหญ่จึงปิดประตูกลับเข้าห้องนอนคืนนั้นเพ่ยเจียงฝันเป็นฝันที่ชัดเจนกว่าครั้งที่เขาอยู่บนเขาอินซีมากช่างแสนหวานและเร่าร้อนราวกับเสียงเรียกของอี้เจียวกระซิบอยู่ข้างหูจริงๆสามี ร่างเพ่ยเจียงกระตุกสั่นไปทั้งตัวก่อนจะสะดุ้งตื่นดวงตาเบิกกว้างนอนมองเพดานห้องนิ่งดวงตาดำคมยังเปล่งประกายล้ำลึกในฝันมีบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจนอนคิดครู่หนึ่งก็ก้าวลงจากเตียงใช้น้ำเย็นล้างหน้าจากนั้นก็กลับไปนอนใหม่บางเรื่องระหว่างชายหญิงนอกจากภาพวาดในสมุดเล่มนั้นเขาคงต้องหาทางเรียนรู้ให้มากขึ้น เช้าตรู่วันถัดมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเพื่อให้ท่านเขยเพ่ยประทับใจกับสถานที่ใหม่ฟู่ฉวนจึงตื่นเร็วกว่าเวลาปกติครึ่งชั่วยามจากนั้นก็นำเสื้อผ้าชุดใหม่ที่คุณหนูเตรียมไว้ไปให้เพ่ยเจียงใครจะคิดว่าท่านเขยเพ่ยกลับตื่นเช้ากว่าเช้านี้ฝนก็ยังโปรยปลายไม่หยุดสายลมเย็นพัดให้โคมไฟที่แขวนแกว่งอยู่ทำให้เกิดเป็นแสงวูบวาบฟู่ฉวนคิดว่าหากไม่ใช่เพราะจำร่างท่านเขยในเงามืดสลัวได้เขาคงจะแหกปากตะโกนลั่นบ้านและหันหลังวิ่งหนีไปแล้ว ฟู่ฉวนวิ่งผ่านบ่อน้ำกลางบ้านไปยืนเบื้องหน้าเพ่ยเจียง อรุณสวัสดิ์ขอรับฉีกยิ้มกว้างประจบและทักทายอย่างเริงร่า ท่านเขยตื่นเช้าแบบนี้คงเพราะไม่ชินกับที่ใหม่กระมังเพ่ยเจียงเหลือบมองบ่าวประจำตัวแวบหนึ่ง สำหรับข้าแล้วไม่รู้สึกแตกต่างอะไร หันมองกำแพงที่กั้นระหว่างสองเรือนที่ต่างออกไปก็คงมีเพียงฟู่ฉวนเห็นสายตาสื่อความหมายชัดเจนของอีกฝ่ายแล้วต้องเม้มริมฝีปากแน่นไม่ให้ตนเองปากเปราะอีกครู่หนึ่งจึงเอ่ยบอก ท่านเขยขอรับนี่เป็นชุดเครื่องแต่งกายที่คุณหนูเตรียมไว้ให้ท่านใส่ไปร้านข้าววันนี้ ก่อนวันออกเดินทางคุณหนูนำเครื่องแต่งกายชุดใหม่ของท่านเขยมามอบให้เขากำชับด้วยว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขารับหน้าที่ดูแลบ้านทั้งหลังต้องทำงานให้ดีอย่าให้ใครมาดูถูกได้เพ่ยเจียงหลุบตามองเสื้อผ้าในมือฟู่ฉวนครุ่นคิดครู่หนึ่งก็หันหลังเดินกลับเข้าเรือน ตามเข้ามา พอฟ้าสว่างสาวใช้ในเรือนอี้เจียวก็วิ่งมาบอกฟู่ฉวนว่าวันนี้คุณหนูจะตามท่านเขยไปร้านค้าข้าวด้วยพื้นนิสัยอี้เจียวเป็นคนขี้เกียจอย่างที่สุดช่วงที่อากาศเปลี่ยนนางจะกลายเป็นคุณหนูผู้เกียจคร้านยิ่งฤดูหนาวยิ่งขี้เกียจไม่ต่างจากงูจำศีลเลยทีเดียวแม้จะผ่านการเดินทางที่ทำให้ร่างกายเหนื่อยล้ามาหลายวันเมื่อคืนก่อนนอนก็ยังกำชับสั่งว่าวันนี้ให้ปลุกนางเพราะนางจะออกไปร้านค้าข้าวกับเพ่ยเจียง เช้านี้หลังล้างหน้าแต่งตัวเรียบร้อย ก็มานั่งหาวพลางกินข้าวเช้าไปด้วย ขณะงัวเงียกินข้าวซังซังก็วิ่งกลับมา หลังเก็บร่มวางไว้ข้างประตูด้านนอกเรียบร้อย ก็ส่งเสียงเรียกวี่เจียวอย่างตื่นเต้น คุณหนูเจ้าคะ วี่เจียวยังหาวไม่หยุด ฮ่าเก็บตั๋วเงินที่กลางบ้านได้หรือ เจ้าถึงดูดีอกดีใจมากขนาดนี้ ซังซังยิ้มกว้าง น้ำเสียงยังตื่นเต้น เป็นคุณหนูต่างหากที่เก็บของมีค่าได้ วี่เจียวเท้าคาง อีกมือคนโจ๊กด้วยท่าทางขี้เกียจ สำหรับข้าของมีค่าไม่ใช่ของหายาก ซังซังโน้มตัวกระซิบข้างหู เมื่อครู่ข้าไปเรือนท่านเขยเพ่ยมา ข้าเห็นท่านเขยใส่ชุดที่คุณหนูเตรียมไว้ให้เจ้าค่ะ พอท่านเขยสวมเสื้อผ้าเครื่องประดับเหล่านั้นแล้ว ก็ยิ่งหล่อเหลาสง่างาม จนยากจะหาใครเทียบ บ่าวมองแล้วยังไม่อยากละสายตาไปทางอื่นเลยเจ้าค่ะ ได้ยินเช่นนี้วี่เจียวก็เงยหน้ามองซังซัง ดวงตาเปล่งแสงวิบวับ ความง่วงงุนกระเด็นหายไป เปลี่ยนเป็นกระปรี้กระเปร่าฉับพลัน ท่าทีแตกต่างกับคนที่นั่งกินโจ๊กเมื่อครู่ ราวกับคนละคน เขาดูดีขนาดนั้นเลยหรือ ซังซังหัวเราะ คุณหนูไปดูก็จะรู้เจ้าค่ะ วี่เจียววางช้อน ลุกขึ้นยืนท่าทางกระฉับกระเฉง สองมือรวบกระโปรง แล้ววิ่งออกจากเรือนอย่างรวดเร็ว ซังซังต้องรีบวิ่งไปหยิบเสื้อคลุม แล้วรีบวิ่งตามไป คุณหนูรอก่อน ใส่เสื้อคลุมก่อนเจ้าค่ะ เรือนทั้งสองห่างกันเพียงกำแพงกั้น วิ่งไม่กี่อึดใจก็ถึง วี่เจียววิ่งผ่านกำแพงและบ่อน้ำกลางบ้าน โดยไม่สนใจจะสวมเสื้อคลุมกันลมที่ซังซังถือวิ่งตามมา พอถึงเรือนก็ผลักเปิดประตูอย่างใจร้อน เพ่ยเจียงกำลังนั่งอ่านบันทึกของวี่เซิ่ง บันทึกเล่มนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการค้าขายของวี่เซิ่งที่เขาเขียนด้วยตนเอง ระหว่างการเดินทางชายหนุ่มก็อ่านไปได้มาก เห็นวี่เจียวพรวดพราดเข้าเรือนมา ก็รีบลุกขึ้นแล้วเดินไปหา ยังไม่ทันพูดอะไร เสียงหวานใสก็ออกคำสั่ง ยืนอยู่ตรงนั้น อย่าขยับ เพ่ยเจียงยืนนิ่ง ไม่ขยับตามคำสั่ง วี่เจียวกวาดตามองขึ้นลงทั่วร่างสูง ดวงตาสดใสเปล่งประกายวิบวับ สีหน้าแววตาหญิงสาว แสดงออกชัดเจนว่าปลาบปลื้มเหลือเกิน ที่เขาสวมใส่ชุดที่ตนเลือกให้ ชุดสีน้ำเงินเข้ม ผ้ากันลมสีหมึก ช่วยลดความเย็นชา และอำมหิตรอบตัวเขาได้ มองแล้วให้รู้สึกสบายตาไม่น้อย ยิ่งไปกว่านั้น ชุดนี้ยังช่วยให้เขาดูสง่างามน่ามอง จนไม่อาจละสายตาอย่างที่ซังซังได้กล่าวไว้ ใบหน้าอี้เจียวเต็มไปด้วยรอยยิ้มสดใส เพ่ยเจียงตวัดสายตามองซังซังที่ยืนค้างอยู่หน้าประตู สาวใช้เข้าใจความหมาย รีบค้อมร่างและปิดประตู เมื่ออยู่ตามลำพัง ชายหนุ่มก็ถามเสียงนุ่ม แววตาเปล่งประกายลึกซึ้ง จะให้ข้าเดินไปหา หรือเจ้าจะเป็นฝ่ายเดินมาหาข้าเอง วี่เจียวไม่ตอบ แต่ซอยเท้ามายืนเบื้องหน้า มองใบหน้าหล่อเหลาด้วยสองตาวิบวับ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสุข ข้าชื่นชอบใบหน้านี้ของเจ้าจริงๆ เพ่ยเจียงโอบกอดนางไว้อย่างอ่อนโยน มันน่าดูมากขนาดนั้นเลยหรือ วี่เจียวพยักหน้าที น้ำเสียงสดใส ตอนนี้ในหัวข้ากำลังคิดว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้ และวันต่อๆไปข้าจะเตรียมชุดอะไรให้เจ้าใส่ดี แท้จริงแล้วเพ่ยเจียงไม่ใส่ใจเรื่องเครื่องแต่งกาย แต่ได้เห็นวี่เจียวหัวเราะสดใส ยิ้มกว้างเต็มหน้าเช่นนี้ เขาก็ยอมตามใจนางได้ทุกอย่าง ชายหนุ่มยกยิ้มมุมปาก แล้วถามเสียงนุ่ม ตอนนี้ข้าจูบเจ้าได้หรือยัง วี่เจียวเม้มริมฝีปาก ใบหน้าแดงระเรื่ออย่างขัดเขิน มือกำกระโปรงแน่น ท่าทางภายนอกดูเก้อเขิน และสับสน แต่หัวใจกลับเริงร่าเบิกบาน ความอ่อนโยนของเพ่ยเจียง มีไว้สำหรับนางเพียงคนเดียว เป็นเช่นนี้ ใครจะต้านทานไหวเล่า อย่างไรก็เคยจุมพิตกันมาแล้ว ครั้งนี้เขาก็ทำตามที่นางบอกไว้ คือขออนุญาตก่อน เขาขอดีๆ นางก็ควรให้ดีๆ คิดได้อย่างนี้ อี้เจียวจึงพยักหน้า ครึ่งชั่วยามต่อมา ทั้งสองก็เดินเคียงข้างกันออกจากเรือน ร้านขายข้าวสารตระกูลอี้ ราวครึ่งเดือนก่อน ร้านค้าข้าวตระกูลอี้เริ่มรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนา โดยมีหลงจูหลิวเป็นผู้ดูแลจัดการทุกอย่าง เดิมหลงจูหลิวทำงานอยู่ในร้านค้าของตระกูลอี้ที่เมืองห้วยโจว เขาเป็นชายวัยกลางคน อายุราว40ต้นๆ รูปร่างสันทัด มักมีรอยยิ้มติดใบหน้า เพียงมองก็รู้ได้ว่าเป็นคนเก่งค้าขาย พอได้ยินเด็กในร้านวิ่งเข้ามาบอกว่าท่านเขยตระกูลอี้กำลังเดินทางมาหา ดวงตาก็ปรากฏร่องรอยดูแคลน หลงจูหลิว ท่านจะไม่ออกไปรอต้อนรับหรือขอรับ หนูตกถังข้าวสาร มีอะไรน่าสนใจกัน แต่เขาจะมาเป็นผู้ดูแลที่นี่นะขอรับ เด็กในร้านพูดเสียงเบา หลงจูหลิวปิดสมุดบัญชีเสียงดัง กระแทกลูกคิดลงบนโต๊ะอย่างแรง สีหน้าไม่แยแส จะมาดูแลงั้นหรือ ตั้งใจจะเข้ามาปอกลอกเสียมากกว่า คนเคยเป็นทาสมาก่อน จะทำอะไรได้ อ่านหนังสือออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก่อนหน้านี้เขาเชื่อมาตลอดว่าเซินหงจิ้งจะได้เป็นท่านเขยตระกูลอี้ จึงทุ่มเทเอาใจไปไม่น้อย อีกทั้งพื้นฐานนิสัยหลงจูหลิว ชื่นชมบัณฑิตผู้มีการศึกษา ดังนั้นจึงนึกดูแคลนเพ่ยเจียง ตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้า เด็กในร้านสีหน้าไม่เห็นด้วย คนที่มาไม่ใช่แค่ท่านเขยเพ่ยนะขอรับ คุณหนูก็มาด้วย เพ่ย แล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกเล่า ว่าจบก็ลุกออกจากหลังโต๊ะ รีบร้อนเดินไปที่หน้าร้าน แต่ยังไม่ทันก้าวพ้นประตูก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นชายหนุ่มรูปร่างสูงท่วงท่าสง่างาม เดินเคียงคู่มากับโฉมงาม ท่าทางสดใสในชุดสีแดงสด แวบแรกที่เห็นเพ่ยเจียง ก็ทำให้หลงจูหลิวตกตะลึงอย่างคาดไม่ถึง แต่ครู่เดียวก็หยามว่าอีกฝ่ายคงมีดีเพียงรูปโฉมเท่านั้น เขาจึงไม่สนใจชายหนุ่ม แต่หันไปยิ้มทักทายอี้เจียว หลงจูหลิว ผู้ดูแลร้านค้าข้าวของตระกูลอี้แห่งเมืองหลงเฉิง ขอคารวะคุณหนู อี้เจียวพยักหน้าให้เล็กน้อย คุณหนูจะมาร้าน เหตุใดไม่ส่งคนมาแจ้งล่วงหน้าสักหน่อย ข้าจะได้เตรียมชาดีไว้ต้อนรับ เขารู้ว่าเพ่ยเจียงจะมา แต่ไม่ยักรู้ว่าคุณหนูก็มาด้วย จึงไม่ได้จัดเตรียมชาดีไว้แต่แรก เห็นสีหน้าท่าทางของอีกฝ่าย อี้เจียวก็พอรู้ความใน นางเพียงยิ้มเล็กน้อย ไม่ต้องยุ่งยาก ข้าเพียงเบื่อที่จะนั่งรออยู่ที่บ้าน จึงออกมาพร้อมเพ่ยเจียง พวกเจ้าทำงานกันเถอะ ไม่ต้องห่วงข้ากล่าวจบก็เงยหน้ายิ้มให้ชายหนุ่มข้างกาย เพ่ยเจียงพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนจะหันมองหลงจูหลิว ที่แสดงออกชัดเจนว่าไม่ให้ความเคารพต่อเขา น้ำเสียงยังคงเรียบนิ่ง ช่วยเอาสมุดบัญชีรับซื้อข้าวเปลือกของเดือนที่แล้ว มาให้ข้าดูสักหน่อย เสร็จแล้วพวกเราค่อยไปดูโรงเก็บข้าวด้วยกัน หลงจูหลิวยิ้มน้อยๆ แม้ในใจจะคิดดูแคลนอีกฝ่ายอย่างดุเดือด แต่เพราะอี้เจียวยืนอยู่ตรงนี้ อีกทั้งเพ่ยเจียงก็ยังอยู่ในฐานะท่านเขย เขาจึงได้แต่ค้อมตัวต่ำตอบรับ ขอรับ ท่านเขยเพ่ยโปรดตามข้ามาทางนี้ ก่อนไป หลงจูหลิวก็ไม่ลืมสั่งเด็กในร้าน ให้พาอี้เจียวขึ้นไปพักผ่อนที่ชั้นบน และให้ชงชาอย่างดีมาต้อนรับ จากนั้นจึงเดินนำเพ่ยเจียงไปที่โต๊ะทำงานของตน หลังพาอี้เจียวขึ้นไปนั่งพักผ่อนที่ชั้นบน เด็กในร้านก็กระวีกระวาดรีบไปชงชามาให้ อี้เจียวนั่งติดระเบียง มือหนึ่งเท้าคาง ดวงตาจับจ้องเพ่ยเจียงไม่คลาดสายตา ซังซังหันมองรอบตัว ไม่เห็นคนอื่น ก็เอ่ยเสียงเบา คุณหนูเจ้าคะ บ่าวเห็นว่าหลงจูหลิวผู้นี้มีท่าทีไม่เคารพท่านเขยเพ่ยเลยสักนิด แม้แต่เจ้ายังมองออก ข้าจะมองไม่เห็นได้หรือ อี้เจียวตอบเสียงเรียบ หลงจูหลิวอยู่กับท่านพ่อของข้ามาตั้งแต่ตระกูลอี้ยังไม่มีอะไร กระทั่งมั่งมีเช่นทุกวันนี้ เขานับเป็นเรี่ยวแรงสำคัญคนหนึ่งของบ้านตระกูลอี้ แน่นอนว่าย่อมมากด้วยเล่ห์ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วง ถึงเพ่ยเจียงจะเป็นคนเงียบๆ แต่ข้าเชื่อว่าไม่มีใครหน้าไหนรังแกเขาได้แน่ เจ้าค่ะ ชิงจุ้ยตอบรับเสียงกลั้วหัวเราะ มีแต่คุณหนูคนเดียวที่รังแกท่านเขยได้ แก้มเนียนแดงก่ำทันตา หญิงสาวตวัดค้อนคนสนิท มากไปแล้ว กล้าล้อเล่นกับข้าเชียวหรือ คอยดูเถอะ ข้าจะบอกพ่อบ้านฟู่ให้หักเงินเดือนเจ้า ชิงจุ้ยยิ้มแต่ไม่พูดอะไรอีก คุณหนูเป็นคนปากแข็งท่ามาก ปากก็บอกว่าไม่กลัวท่านเขยถูกรังแก แต่ที่คุณหนูเปลี่ยนใจตามมาที่ร้านด้วย ก็เพราะไม่วางใจ ห่วงว่าท่านเขยเพ่ยจะถูกเอาเปรียบ หลงจูหลิวหยิบสมุดบัญชีวางบนโต๊ะ สมุดบัญชีนี้มีรายละเอียดซับซ้อน หากท่านเขยดูแล้วไม่เข้าใจ เชิญถามได้ ข้ายินดีอธิบายให้ท่านฟัง ไม่จำเป็น เพ่ยเจียงยังคงมีสีหน้าเรียบเฉย เขาหยิบสมุดบัญชีขึ้นมาเปิดดู ไล่อ่านไปทีละหน้าอย่างละเอียด เห็นท่าทางจริงจังเคร่งขรึมของเพ่ยเจียง ในใจหลงจูหลิวยิ่งดูแคลน คิดว่าอีกฝ่ายแซงวางท่าไปอย่างนั้น แท้จริงแล้วคงกลัวตัวเองจะหลุดแสดงท่าทางโง่ๆออกมามากกว่า บัญชีครึ่งเดือนจะบอกว่ามากก็มาก จะบอกว่าน้อยก็ไม่เชิง เพราะรายการรับซื้อข้าวเปลือกมีทุกวัน ทั้งรับซื้อจากร้านค้าปลีก และรับซื้อจากชาวบ้านทั่วไปที่นำมาขายเอง รายละเอียดในบัญชีจึงซับซ้อน 2 ปีที่ผ่านมา ราชสำนักออกคำสั่งให้ลดการเก็บภาษี ปีนี้ข้าวในเมืองหลงเฉิงมีมาก หลังหักส่วนที่ต้องนำส่งเป็นภาษีให้ทางการ และแบ่งไว้สำหรับกินในครอบครัวแล้ว ก็ยังมีข้าวเหลืออีกเยอะ เมื่อร้านค้าข้าวตระกูลอี้ประกาศรับซื้อข้าวเปลือกในราคาสูง จึงมีชาวบ้านนำข้าวเปลือกมาขายให้ไม่น้อย เวลาผ่านไปนานครู่ใหญ่ อี้เจียวที่เท้าคางมองมาจากชั้นบนพึมพำว่า สมุดบัญชีพวกนั้นมีตัวเลขตัวอักษรวุ่นวายไปหมด ซ้ำยังไม่เป็นระเบียบ แค่มองข้าก็ปวดหัวแล้ว เขาอ่านนานขนาดนี้ได้อย่างไร เพราะว่าที่สามีของคุณหนูมีความสามารถและเก่งกาจยิ่งกว่าผู้ใด หากเปลี่ยนเป็นคนอื่นจะมีใครเรียนรู้ตัวอักษรได้ในระยะเวลาสั้นๆกันเจ้าคะ ชิงจีได้โอกาสก็รีบประจบ วี่เจียวพยักหน้าเห็นด้วย ใช่ ไม่มีใครอดทนและเก่งกว่าเพ่ยเจียงอีกแล้ว รอยยิ้มหวานเต็มหน้า โดยหญิงสาวไม่รู้ตัว แม้นางจะแค่นั่งมองเฉยๆ แต่กลับไม่รู้สึกเบื่อเลยสักนิดหนึ่งชั่วยามผ่านไป เพ่ยเจียงก็อ่านรายการในสมุดบัญชีครบ ขณะมองรายการหน้าสุดท้ายก็เอ่ยถามหลงจูหลิว โรงเก็บข้าวอยู่ที่ไหน หลงจูหลิวหรี่ตามองชายหนุ่มอย่างดูแคลน ในใจคิดว่าอีกฝ่ายคงแค่เปิดผ่านตาลวกๆ ท่านเขยเพ่ย ข้าว่าท่านเอาสมุดบัญชีนี้กลับไปดูที่บ้านก่อนดีกว่า ค่อยๆดูไปทีละหน้า วันหลังพวกเราค่อยไปดูโรงเก็บข้าว ดีหรือไม่ขอรับ ไม่จำเป็น สมุดบัญชีนี่ข้าอ่านจบแล้ว ตอนนี้พวกเราควรไปดูที่โรงเก็บข้าว เพื่อตรวจดูว่าของตรงกับรายการที่ลงบัญชีไว้หรือไม่ เพ่ยเจียงยังคงตอบเสียงเรียบ โอหังเกินไปแล้ว หลงจูหลิวพยายามข่มความไม่พอใจ ท่านเขยเพ่ยอาจไม่รู้ว่า เรื่องอันตรายที่สุดสำหรับคนทำการค้า ก็คือใจที่รีบร้อนเกินไป พวกที่ใจร้อน ผลที่ออกมามักไม่ค่อยดี ค่อยๆลงมือทำจะดีกว่า ว่าแต่การจัดการแบบนี้ของท่านเขย นายท่านทราบหรือไม่ เพ่ยเจียงยืนอ่านรายการหน้าสุดท้าย ดูเสร็จก็วางสมุดคืนบนโต๊ะ จังหวะที่หลงจูหลิวกำลังจะหยิบสมุดคืน ชายหนุ่มก็วางมือกดลงบนสมุดบัญชีเล่มนั้น สบสายตาหลงจูหลิวนิ่ง เอ่ยไม่ช้าไม่เร็ว ท่านพ่อตาของข้ารู้หรือไม่ แล้วอย่างไร เพ่ยเจียงเป็นชายร่างสูงใหญ่ ต่อให้ใบหน้าเรียบเฉย แต่รอบกายกลับแผ่กลิ่นอายกดดันบีบคั้นผู้คน หลงจูหลิวถูกมองปราดเดียว ก็รู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมาทันที ทว่ายังใจกล้าที่จะพูดด้วยน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ สมุดบัญชีเล่มนี้ยังไม่ได้บันทึกรายการให้เรียบร้อย อาจมีความคลาดเคลื่อนได้ ท่านเขยเพ่ยเพิ่งมาที่ร้านครั้งแรก เกรงว่าจะอ่านไม่เข้าใจ เช่นนั้นขอให้ข้านำสมุดบัญชีนี้ไปเรียบเรียงให้เป็นระเบียบก่อน แล้วพวกเราค่อยไปดูโรงเก็บข้าว หากต่อจากนี้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นายท่านย่อมรู้ดีว่าท่านเขยได้ทำสุดความสามารถแล้ว ท่านเขยจะไม่ถูกตำหนิเพราะเรื่องนี้แน่นอน เพ่ยเจียงเลิกคิ้วสูง หลงจูหลิวน่าจะรู้คำว่า รับช่วงต่อทั้งหมด เขียนอย่างไร หลงจูหลิวสีหน้าเปลี่ยนทันที เพ่ยเจียงเปิดสมุดบัญชีไปที่หน้ากระดาษว่างเปล่า หยิบภูกันที่วางอยู่ด้านข้างจุ่มหมึก จากนั้นก็เขียนคำว่า รับช่วงต่อทั้งหมดลงไป เสร็จแล้วก็หมุนสมุดบัญชีให้อีกฝ่ายอ่านชัดๆ น้ำเสียงยังคงราบเรียบไม่เปลี่ยน อ่านให้ดี หากยังไม่เข้าใจความหมาย ข้าอนุญาตให้ท่านนำกลับไปอ่านต่อที่บ้านได้ โฉมงามที่นั่งจับตาดูจากชั้นบน สีหน้าขึงตึง ดวงตาเป็นประกายวาววับ ร้านค้าข้าวของตระกูลอี้ในเมืองหลงเฉิง ถือเป็นร้านค้าสำคัญ หลงจูหลิวเป็นคนหนึ่งที่อี้เซิ่งให้ความไว้วางใจ เขาอาจจะมีนิสัยละโมบอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่คนคดโกง หญิงสาวรู้ดีว่าเขาอยู่ข้างกายบิดาตั้งแต่เริ่มต้นสร้างฐานะ ผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมามาก นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่นางยอมนิ่งเงียบ แม้จะเห็นว่าเขาแสดงท่าทีไม่ดีกับเพ่ยเจียง แต่ตอนนี้อี้เจียวไม่อาจเก็บสีหน้าได้อีก ถึงจะนั่งชั้นบนก็ยังได้ยินเสียงพูดคุยข้างล่างครบถ้วน ตอนที่ได้ยินหลงจูหลิวใช้ถ้อยคำดูแคลนเพ่ยเจียง คิ้วเรียวสวยก็ขมวดแน่น แทบอยากวิ่งลงไปจัดการอีกฝ่ายเสียเดี๋ยวนั้น แต่พอได้ยินคำพูดโต้กลับของเพ่ยเจียง กลับได้เห็นเขาหันสมุดบัญชีให้หลงจูหลิวอ่าน นางก็ยิ้มอย่างสมใจ พวกเจ้าเห็นหรือไม่ ข้าพูดไม่ผิด ไม่มีใครสามารถรังแกเพ่ยเจียงได้ทั้งนั้น ข้าไม่ต้องห่วงเขาแล้ว สองสาวใช้พยักหน้าหงึกงัก อาศัยจังหวะที่คุณหนูนั่งชื่นชมท่านเขย ชิงจีก็กระซิบกับซังซัง ข้าชอบมองเวลาท่านเขยเพ่ยแสดงความรักกับคุณหนูที่สุด แต่คุณหนูของเราช่างปากไม่ตรงกับใจเหลือเกิน เห็นอยู่ชัดๆว่าเป็นห่วงท่านเขยเพ่ยมาก ถึงนั่งจ้องตาไม่กระพริบ ปากบอกไม่สนใจท่านเขย แต่ไม่เคยเก็บความชื่นชมที่มีต่อท่านเขยไว้เลย ซังซังแกล้งตีแขนชิงจีแล้วเลียนแบบน้ำเสียงหลงจู ระวังเถอะ คุณหนูจะหักเงินเจ้าจนไม่เหลือ แล้วทั้งสองก็ปิดปากหัวเราะอย่างรู้กัน หลังให้เวลาหลงจูทำความเข้าใจกับข้อความในสมุดบัญชีครู่หนึ่ง เพ่ยเจียงก็ถามเสียงเรียบ พวกเราไปโรงเก็บข้าวได้หรือยัง หลงจูหลิวหน้าเสีย เขาพยักหน้าเสียงอ่อนลง ถ้าท่านเขยเพ่ยอยากดู ย่อมต้องดูได้อยู่แล้ว เจ้ามานี่ เพ่ยเจียงเรียกเด็กในร้านที่ยืนทำงานอยู่ไม่ไกล อีกฝ่ายรีบวางมือจากงานที่ทำแล้วเดินมาหาอย่างรวดเร็ว ค้อมตัวต่ำนอบน้อม ท่านเขยเพ่ยมีเรื่องใดให้ข้าน้อยรับใช้หรือขอรับ เด็กในร้านผู้นี้ได้ยินชัดเจนว่าหลงจูหลิวถูกท่านเขยเพ่ยตอกหน้าอย่างไร เขาจึงไม่กล้าแสดงท่าทีแข็งข้อไม่เคารพต่อเพ่ยเจียง เพ่ยเจียงล้วงเงินส่งให้ ไปหาขนมของกินเล่นดีๆมา เลือกแบบที่ผู้หญิงชอบกินกัน เด็กในร้านงุนงง เพียงครู่เดียวก็เข้าใจว่าท่านเขยต้องการให้เขาไปหาซื้อขนมมาให้คุณหนูที่นั่งรออยู่ชั้นบนนี่เอง เขารับเงินมาแล้วหันไปบอกหลงจูหลิวว่าขอตัวออกไปซื้อขนม จากนั้นก็วิ่งออกจากร้านไปอย่างไม่กล้าชักช้า ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ